โอ้พี่
ทำอะไรกันแล้ว
พี่ผมเห็นอาทิตย์ที่แล้วพี่ยังมานั่งเลี้ยงปลาอยู่เลย แล้ววันนี้พี่ทำไมมาทำบาปกับผมเนี่ย
ไม่มีตังค์กินข้าวครับ ต้องมาหาปลาให้บอกกิน
สงสัยกลางวันนี้เราจะต้องกินปลาที่สนามบ้านกลางแล้วพี่ทำเป็นอาหารกลางวันเนาะ
คงต้องเป็นอย่างนั้นแล้วน้องเอ้ย
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจช้ำจริงปลาไม่กินเหยื่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
เอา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 
เฮ้ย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 
เอา เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยสงสัยตัวใหญ่วะ
เฮ้ยกินกินพร้อมกันตัวเดียวกันเปล่าวะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ย
โอ ย
ขึ้นเลยต้องขึ้นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยพี่ ปลาปลาสายพันธุ์ใหม่วะ
เหมือนกันเลยเนี่ย
เฮ้ย โอ้ สายพันธุ์ เก้าสิบสอง เอฟ เอส ซี อะพี่
พี่ก็ได้ลูกลูกหัวลูกซะด้วย ตัดละ ตรงได้อะไร
โอ้ โอ้พี่ผมได้สายพันธุ์ดัมเมียมเลยพี่ เก้า เก้าสอง เอฟ เอส ซี อะพี่
งั้นเราต้องไปลองกันหน่อยละ
สงสัยพี่ปะ
ไป โหนบานเลยวะ
โอ้พี่ทั้งโคลนทั้งดินทั้งน้ำเต็มเลยพี่
รุ่นเดียวกันป่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนพี่ได้แม็ก
มันมัน
Beretta เก้าสิบสอง เอฟ เอส นะ
โอ้ผมได้ เก้าสิบสอง เอฟ เอส ซี นี่แหละพี่
เอา
มันต้องลองอ่ะพี่
ลองงั้น
หัวรูซะด้วย
งั้นต้องได้แม่พี่ได้ลูกต้องลอง
จัดไป แล้วมันจะติดขัดไหมเนี่ย
ต้องลอง
โอ้โห ใช้ได้อะพี่
โอ้เพื่อนเพื่อน
เยี่ยม
เอาไงดี
ทั้งดินทั้งโคลนเต็มแต่มันก็ไม่ติดขัดเลยพี่
ปืนเขาดีจริง
แต่หน้าผมก็ดินเต็มเลย
งั้นเราเอาไปขายกินข้าวมันกันดีกว่า
มือเนี้ยปลาไม่ต้องกินแล้วพี่
ใช่
ชาบู
โอ
เอาปืนไปขายไปกินชาบูดีกว่า
โอเค
ไปเซ็นทรัล
เยี่ยม
เยี่ยม